สวัสดีครับผมแม็กแอคชั่นครับ เราอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์แน่นอนเราอยู่กันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และนี่ครับ เห็นผมแต่งชุดแข่งอย่างนี้ รถ 2 คันนี้ครับ นี่ก็คือเจ้า Yamaha R9 ปี 2025 ครับ แน่นอนว่ารายละเอียดนอกจากในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาที่มันมีการปรับโฉมใหม่แล้วเนี่ย ในเรื่องของเทคโนโลยีมันมีอะไรบ้าง วันนี้ไปชมพร้อมๆกันครับ และนี่คือ generation ล่าสุดครับของ R9 ปี 2025 ครับ แน่นอนว่าความโดดเด่นครับ นี่คือรถเรือธงของแบรนด์ Yamaha ครับ มีความเป็นซูเปอร์สปอร์ตอยู่เต็มลำครับ อย่างแรกเลยคุณจะเห็นนะ fairing นะ มันยังมี DNA ของรถแข่งของ Yamaha อยู่เต็มลำครับ นี่อย่างเห็นเด่นๆเลยนะ นี่ไฟลูกแก้วตรงนี้นะ แล้วเขามี detail ก็คือเห็นไหมช่องดักลมครับเป็นรูปตัว M นอกจากนี้ครับในเรื่องของ wing ต่างๆเนี่ยช่องดักลมตรงนี้จะเห็นได้ว่าในช่วงของ fairing ช่องดักลมต่างๆครับเรียกได้ว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และหลักคือกดหน้ารถให้ต่ำลง เพื่อจะได้performance ที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นหลักการออกแบบมันเลยออกแบบมาในรูปแบบนี้ครับผม บริเวณข้างรถเช่นเดียวกันครับ ภาพรวมของรถครับ ลายคาดอย่างคันนี้ลายรุ่นลายครบรอบนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นสีขาวแดงลายคาดต่อจากเนี่ยช่องลมมาตรงนี้ จะเห็นว่าเป็นชิ้นสีแดงครับ แล้วก็เป็นชิ้นสติ๊กเกอร์เขียนว่า R9 ตรงนี้เลยครับ แน่นอนว่าตัวรถยังคงมาด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ของความเป็นสปอร์ตใครที่ชื่นชอบรหัสอยู่แล้วเนี่ยยามาฮ่ารู้กันดีว่าต้องเป็นคันนี้เลยครับ ใน generation นี้ครับ ได้ช่วงล่างด้านหน้าครับจาก KYB ครับ ขนาด 43มิลลิเมตรนะ ตรงนี้เพิ่มมาเพราะว่าทางยามาฮ่าบอกว่าได้มีการ tune up ครับ เพื่อให้มัน รองรับกับการใช้งาน ซึ่งตรงนี้นะสามารถปรับได้นะ ทั้งแยกโช้คทั้งซ้ายและขวาเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าในเรื่องของระบบเบรกเช่นเดียวกันครับกับแบรนด์ชั้นนำอย่าง Brembo ครับ ตรงนี้มาเลยนะดิสคู่ Stylema มาพร้อมกับลายล้อแม็กนะ สีดำเลยตรงนี้ พร้อมกับสติกเกอร์ แน่นอนว่าได้ยางติดรถครับ เป็น Bridgestone Battlax นะ ก็คือ support กับการใช้งานในทั้งถนนก็ได้ แล้วก็หลักๆ ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะดีต่อในรูปแบบการสนามแข่งอีกด้วยครับ ตัวรถนอกเหนือจากนี้ครับ กระจกข้างซ้ายขวามาตรฐานตรงนี้เห็นนะไฟเลี้ยวก็ถูกฝังอยู่เรียบร้อย cockpit ตรงนี้เห็นไหมก็จะได้ fairing ตรงนี้เป็นสีใสๆมาเลยนะ แล้วก็คาดด้วยเนี่ยตรงนี้มีโลโก้ยามาฮ่าจังหวะพอดีเลย เวลาคุณก้มคร่อมมาเนี่ยเห็นนะ ปึ๊ก หน้าจะอยู่ตรงนี้สายตาช่องสายตาคุณก็จะอยู่ใต้กันลมเรียบร้อยครับ รุ่นใหม่แน่นอนครับมาพร้อมจอสีเรียบร้อยเพราะว่ารองรับกับการใช้งานในเรื่องของโหมดรถต่างๆเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีนะว่ามีอะไรบ้างในเรื่องของโหมดในเรื่องของระบบต่างๆระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีที่ support ผู้ขับขี่เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มมีครบอยู่แล้วครับ แฮนด์เป็นแฮนด์จับโช้คทรงอย่างนี้นะแน่นอนเนี่ยเห็นไหมประกับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็คือจะเป็นเมาส์อันเดียวเลย overall ในเรื่องฝั่งซ้ายปุ่มควบคุมต่างๆนะมีโหมดก็สามารถปรับได้ตรงนี้ฝั่งขวานอกจากสตาร์ทได้ก็จะมีปรับโหมดตรงนี้ได้ในขณะขับขี่เลยเบาคันเร่งกดปรับเปลี่ยนตรงนี้ปรับโหมดได้ นะ ประมาณนี้ครับผมจริงๆภาพรวมอ่ะหลังจากที่ผมได้ลองคร่อมรถคันนี้นะแน่นอนว่า position ของคุณอ่ะมันจะพอดีเลยแขนทั้งสองข้างถ้าจับแฮนด์เนี่ยแทบจะหนีบไปกับบริเวณตัวถังครับส่วนในเรื่องของช่วงขาและก็ช่วงก้นที่วางเนี่ย พออันนี้แล้วแต่คนสูงต่ำนะพอนั่งปั๊บจะต้องขยับเยื้องตัวมาข้างหลังสักนิดหนึ่งซึ่งมันก็จะได้องศาพอดีกับตัวรถขาก็จะแทบ หนีบพอดีกันกับบริเวณข้างรถได้เป็นอย่างดีครับซึ่ง Yamaha เขาบอกมานิดหนึ่งว่าใน generation นี้มันมีการเพิ่มจะรู้สึกได้ว่า ปรับจากรุ่นก่อนครับด้านหน้าตัวคุณจะรู้สึกว่าแม้จะอยู่ใน Racing อย่างนี้หน้าคุณจะมีการโน้มไปข้างหน้านิดหนึ่งซึ่งมันก็รองรับกับเรื่องของหลัก Aerodynamic แล้วก็มันจะให้ช่วงท่าทางกดกำลังได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผม และนี่ก็ในเรื่องของท่าทางการขับขี่ของรถปกติครับ แน่นอนว่าเฟรมของเจ้า R9 ครับถูกออกแบบใหม่ครับนี่ถือว่าเป็นการออกแบบเฟรมรูปแบบใหม่ของเจ้า Yamaha R9 ครับเป็นเฟรมอลูมิเนียม Gravity Cast ครับโดยทาง Yamaha บอกเองเลยครับว่าเจ้าตัวเนี้ยเฟรมใหม่ตัวเนี้ยแข็งแกร่งกว่าเจ้าตัว MT-07 ครับแล้วยังได้ในเรื่องของความยืดหยุ่นครับดีกว่า Yamaha R6 ด้วยซ้ำไปครับผมซึ่งแน่นอนว่ารุ่นใหม่ย่อมได้รับเทคโนโลยีที่ใหม่เพื่อรองรับกับการใช้งานในสไตล์ซูเปอร์สปอร์ตครับผม โดยเจ้า Yamaha R9 ครับใช้เครื่องยนต์ 3 สูบเหลี่ยมครับ CP3 ครับขนาด 888 cc ครับที่แน่นอนว่าแรงบิดสูงสุดและการตอบสนองฉับไวด้วยคันเร่งไฟฟ้า Yamaha Shift Control Throttle หรือตัวย่อครับ YCCT ครับโดยเสียงเครื่องยนต์ครับและท่อไอเสียครับได้รับการปรับแต่งโดยเฉพาะครับเพื่อให้ได้อารมณ์การขับขี่ที่เร้าใจและทรงพลังในทุกรอบเครื่องยนต์อันนี้ผม confirm ได้เลยหลังจากที่ได้ลองขับขี่ในสนามนะแม้ว่าจะเป็นเสียงท่อเดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจังหวะ change เกียร์หรือว่าในจังหวะเติมคันเร่งเนี่ยบอกเลยว่าเร้าใจจริงๆครับผม อย่างที่ผมบอกครับว่าเจ้า Yamaha R9 ครับ ได้หน้าจอสี TFT ขนาด 5 นิ้วใช่ไหม ตรงเนี้ยมันมีสามารถปรับธีมได้แบบ 4 รูปแบบครับ พร้อมด้วยในเรื่องของโหมด Track Mode เนี่ย ตรงเนี้ยสามารถเลือกได้ครับ แสดงเวลาต่อรอบระบบ IMU 6 แกนครับ ตรงเนี้ยมันจะตรวจจับแรงเฉื่อยเพื่อควบคุมในเรื่องของการขับขี่ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำถามว่ามันมีผลต่อโหมดอะไรบ้างได้บ้าง อย่างการใช้งานทั่วไปใช่ไหม คุณมีโหมด Street ให้เลือก โหมด Rain มีให้ใช้ครับ การขับขี่เพื่อความปลอดภัยรวมไปถึงโหมดสปอร์ตครับ ที่ขับขี่ได้อย่างเร้าใจ โดยตรงนี้การที่ได้เจ้าระบบ IMU มันก็จะเข้ามาช่วยควบคุมและทำให้การทำงานของคุณขับขี่รถได้อย่างนุ่มนวลหรือเป็นไปได้ดั่งใจนั่นเองครับ นอกจากนี้นะมันยังสามารถปรับได้ในเรื่องของอีกเพิ่มเติมอีก 2 โหมด และโหมดสนามแข่งแบบ 4 โหมด เท่ากับคุณปรับ custom ได้ 2 นะ แล้ว track เนี่ยได้ถึง 1 ถึง 4 เลย เพื่ออันเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่จะซื้อรถคันนี้ไปเพื่อปรับจูนและใช้ในสนามแข่ง เขาเรียกว่ามาไปต่อยอดได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับผม รวมไปถึงฟังก์ชันอื่นๆนะที่เป็น detail เล็กๆ ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องในเรื่องของการใช้งานในสนามหรอก แต่ว่ามันก็สามารถมาช่วยคุณได้บนถนนใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Cruise Control ครับ ตรงนี้ปรับความเร็วอัตโนมัติได้ 40-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบจำกัดความเร็วครับ YVSL ครับ Yamaha Variable Speed Limiter ไฟเลี้ยว 3 ฟังก์ชัน พร้อมด้วยระบบ ESS และปิดอัตโนมัติตรงนี้เตือนได้ และก็มีครับพอร์ต USB Type C ครับใต้เบาะสำหรับชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ อีกด้วยครับผม นอกจากนี้ครับ แน่นอนว่าแอปพลิเคชัน Y Connect ตรงนี้ก็สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับสายสนามเลยนะ YTRAC ครับ Lap Timer Visual Pit Board ครับ Rock Data Display ครับ หรือไปถึงใช้งานบนท้องถนนทั่วไปนะคุณก็สามารถมีGarmin Street Cross ครับ แสดงแผนที่บนหน้าจอ TFT โดยตรงครับ ตรงนี้ก็แน่นอนว่า อยากขับรถซูเปอร์สปอร์ตสายขี่เที่ยวมันก็ตอบโจทย์นั่นเองครับผม อย่างที่ผมพูดเสริมอีกสักนิดนึงครับ ในเรื่องของการขับขี่วันนี้เราได้ลองขับขี่ในรูปแบบ track ในรูปแบบสนาม เพราะฉะนั้น เมื่อคุณขึ้นไปคร่อมรถคันนี้ครับ ตัวรถเองมันจะปรับให้คุณเข้าที่หมอบโดยอัตโนมัติ แขนของคุณต้องเตรียมพร้อม ก้นอาจจะต้องถอยมาเวลาในจังหวะเข้าโค้งอะไรเงี้ย ผมรู้สึกได้เลยว่าตัวรถอ่ะ มันมีน้ำหนักเบา แล้วมันก็พาตัวเราเองอ่ะอย่างผมอาจจะไม่ได้เป็นคนขี่ในสนามเก่งมากเนี่ย ตัวรถมันมีการช่วยเหลือในจังหวะโค้งต่อโค้งเนี่ย มันทำให้ตัวเราไปได้เป็นอย่างดี และแน่นอนว่าคันเร่งในมือครับ พอ ระบบมันฉลาดอ่ะ เติมคันเร่งค่อยๆเป็นค่อยไป แล้วพอคุณทำความคุ้นเคยกับตัวรถครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงเนี่ยสำหรับสนามช้างเนี่ยทางตรงคุณทำความเร็วได้สบายอยู่แล้ว 200 เนี่ย อันนี้ชิวๆอยู่แล้ว แล้วก็ในจังหวะต่อโค้งต่อโค้งต่างๆ การต่อเกียร์เกียร์เดิมนะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความ smooth แล้วก็รวมไปถึงการ change ขึ้น change ลงอย่างเงี้ย ผมว่าตัวรถเครื่องตัวเนี้ยมันมีความนุ่มนวลครับผม ภาพรวมในการใช้งานในสนามนี่ก็เป็นรถที่บอกเลยว่า หากเรามีเวลามากกว่านี้ในแง่คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้นะผมว่ามันจะปรับจูนทั้งตัวรถและตัวคนเข้าหากันในจุดตรงกลาง และก็ใช้รถคันนี้ขี่ในสนามได้อย่างสนุกนั่นเองครับอ้าวและใน part ของคนใช้งานทั่วไปเป็นยังไงบ้าง ผมก็รู้สึกว่าแน่นอนมันรถซูเปอร์สปอร์ตถ้ามันหมอบอยู่แล้ว มันอาจจะไม่ได้สบายเหมือนรถสไตล์ naked หรือว่าในสไตล์อื่นๆ แต่ค่อยๆขี่ในเมืองช้าๆไหลๆไปเนี่ย ผมว่ามันเป็นรถที่โคตรหล่อเลยครับ บอกเลยครับสำหรับการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะในการใช้งาน แล้วก็feel ความรู้สึกสำหรับเจ้า Yamaha R9 ครับผม แน่นอนครับในเรื่องของราคาของ R9 2025 เราใส่ไว้ให้ใน thumbnail นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาเป็นอย่างไรบ้างกับสเปคที่ผมบอกและความเท่ของมันนะครับ แน่นอนว่าตัวรถมาพร้อม 3 สีด้วยกันนะ ก็คือสีน้ำเงิน Icon Blue อันเนี้ย R Series รู้กันอยู่แล้วนี่คือสีเรือธงก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็มาอีกสีที่ 2 ครับ เป็นในสี Tech Black อันนี้ใครชอบสไตล์ดุดัน สีดำเลย all black อย่างเงี้ยน่าจะชอบ แล้วอีกสีหนึ่งครับสำหรับ White Red Line เนี่ยก็คือขาวแดงตรงเนี้ยสีเนี้ยผมว่ามันโดดเด่นกว่าเพื่อนครับ แน่นอนว่าสีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก R1 Generation แรกนั่นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า R9 2025 ที่ผมพามาให้ชมในวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของ Motorcycle Magazine ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mac Action ขอตัวไปขี่ก่อนครับ ยังเหลือเวลาเยอะครับไปครับ